ที่ขอไว้นะแต่ตอนนี้ผมจะขออนุญาตประกาศรายชื่อให้แม่ๆได้เตรียมตัวเพราะว่าจะมีการคล้องรางวัลเป็นมาลัยพวงใหญ่นะครับที่จะประกาศเป็นรายชื่อให้แม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อนแล้วก็จะให้น้องร้องสักเพลงหนึ่งและต่อจากนั้นก็เดี๋ยวจะให้ขึ้นมาทีหลังหลังจากจบเพลงนั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ รายชื่อนะครับเรียงลำดับตามนี้เลยนะครับไปที่ด้านข้างเวทีขวามือนะครับหรือว่าซ้ายมือของแม่ๆนะครับ สำหรับท่านแรกครับแม่ชื่นกมลธรรมรักษ์ครับผม นะครับแล้วก็ท่านที่สองครับคุณแม่เพ็ญนภาเฮนะครับ แล้วท่านที่สามคุณแม่พัชรีนยองนะครับ ท่านที่สี่ครับคุณแม่หมูแดงและคุณแม่สมนึกนะครับ ท่านที่ห้าคุณแม่วันเพ็ญประจวบนะครับ และกลุ่มที่หกครับเป็นกลุ่มแม่เชียงใหม่ลำพูนนะครับ แล้วก็ ลำดับที่7นะครับเป็นบ้านนี้มีแต่นัน นะครับผมลำดับที่8ครับเป็นบ้านอีสานโฮมฮักนะครับอันดับที่9เป็นบ้านสีสันนะครับ และอันดับที่10นะครับเป็นบ้าน บ้านใต้นะครับแม่มนนะครับสวนหลวง อันดับที่11เป็นบ้านรวมใจมาลัยนะครับอันดับที่12เป็นบ้านพลังรักเด็กดอยนะครับเรียนเชิญแม่ๆเตรียมตัวครับอีกหนึ่งงานเพลงครับเดี๋ยวจะให้น้องร้องให้ฟัง เพลงอะไรดีครับคุณ
ครับ กำลังหาดนตรีให้แม่หน่อยนะเมื่อกี้ครับ
เพลงอะไรนะใจสารภาพเหรอ
อาใจสารภาพ
อ๋อใจสารภาพ
อาใจสารภาพเล่นเล่นก่อนเนาะ
ให้แม่รัฐา
ครับ ครับ
นะครับผมเดี๋ยวจบจากเพลงใจสารภาพเดี๋ยวจะเรียนเชิญแม่ๆขึ้นมาคล้องมาลัยนะครับตอนนี้ให้แม่ๆได้เตรียมตัวเรียงลำดับไว้ก่อน นะครับผม เดี๋ยว กับก็
โอเคก็มาใจสารภาพครับ คุณแม่เขาน่ารักนะบางทีขอผมก็ไม่ได้ร้องให้ก็ไม่งอนนะใครนะบางคนไม่ขอที่งอนอย่างเดียวเลย แค่เพียงสมมติว่าหยุดพบกัน ใจฉัน ก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้ ถ้าในความจริง สองเรามีอันห่างไกล ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ อ่อนไหว เพื่อใจเธอเกินกัน ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกัน จากเพื่อนเลี้ยนเป็นผูกพัน เพียงก้าวห่างกันหวั่นไหว ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รักช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการนี้ไปห่างกัน ถ้า สิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น เจ็บจนเหลือทน ก็โกรธได้แต่อย่านานเพราะใจที่ทรมาน คอยนานจะผ่านสิ้น ลง ขาดเธอไม่ได้ หัวใจ กดโทรศัพท์ รักช้า ก็ยังน้อยใจ อยู่ไกลจนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการนี้ไปห่างกัน ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนัก หนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านานเพราะใจที่ทรมาน คอยนานจะผ่านสิ้น ลง
นั่นคือใจสารภาพแม่ละถานะครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ว่าชีวิตนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับยังไงแล้วทุกคนต้องอยากให้ทุกคนเข้มแข็งกับชีวิตนะครับและการดำเนินชีวิตนะครับความจริงแล้วตามนั้นขออภัยแม่ๆด้วยนะครับน้องบอกจะขออีกร้องสักเพลงจะได้จบช่วงได้ไหมฮะ
ไม่ ขอแบบให้เขาขอมาจบเลยครับผม
ขอ